เฮ้ยเจ้าหมาน้อยมองหน้าทำไมวะ สงสัยไม่อยากขี่บิ๊กไบค์แน่เลยทุกคน <laughs>
ส่วน แอลผมนี่มันทหารเนอะถ้ามาหา ถ้าเป็นเพื่อนผมมาถ้ามาหา
ถ้าเมียไหลก็ก็ไปนอนตัว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ motostart อยู่กับผมนายหนุ่มซ่าแล้วก็เจ้าหมาน้อยนะครับผมทุกคน เฮ้ยเจ้าหมาน้อยมองหน้าทำไมวะ สงสัยไม่อยากขี่บิ๊กไบค์แน่เลยทุกคน <laughs> โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตอนมาก็กลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอกลับก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้พ่อเริ่มแห่กันมาแล้วทุกคนไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าลองด้วยพี่ลองด้วย เอาไปยิงไวเลยนะไม่รอกันเลยเออ ทิ้งกันอีกแล้วไม่รอกันเลย พูดถึงเรื่องโควิดนะครับทุกคน สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นห่วงมากเลยประเทศเรา เศรษฐกิจก็แย่ โรคระบาดก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน ฝากยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผม ไปไหนมาไหนก็ ใส่ผ้าปิดจมูก หมั่นล้างมือด้วยนะครับทุกคน เพื่อ ตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนรอบๆข้างนะครับทุกคน ยังไงก็ ระวังกันด้วยครับผมเว้นระยะห่าง ให้พอสมควรนะครับทุกคน ยังไงก็เป็นห่วงนะครับผม ฝากด้วยกันทุกคน ให้พี่ไปก่อนเลยไอ้น้องได้แล้วรถพี่แรงแล้วเว้ย <laughs> วันนี้สนุกมากเลยนะครับทุกคนได้ออกมาขี่รถเล่นนานๆทีที่ออกมาได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆได้มาเจอรถใหม่ๆมาในที่ที่เราไม่เคยมามันช่างเป็นอะไรที่มีความสุขสุดเหลือเกินนะครับทุกคนนี่เลยครับความสุขของไบเกอร์วิถีสองล้อขอแค่ได้จับสักนิดได้บิดสักหน่อยได้ขี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแค่ปากซอยก็ยังมีความสุขเลยครับทุกคนนี่แหละความสุขของใครของมันคนที่รักและชอบในสิ่งเดียวกันเท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะเข้าใจหัวอกเดียวกันขออนุญาตแซงนะครับพี่ชายไปก่อนนะเว้ย <laughs> ขวาว่างแซงเลยลูกพี่ไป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 แล้วไม่รอเลยซิ่งไปเลยขับช้าตามเขาไม่ทันอีก <laughs> ไปแล้วเบรกเบรกเบรกชินเกียร์ชินเกียร์ถอยตาถอยตาเจอกันอีกแล้วนะไอ้หัวกระบาลพักรถกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจ้าแมวดำของผมมันจะเหนื่อยสงสารมันว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวพี่ผมรอพี่ตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงแล้วพี่เพิ่งมาถึงเหรอ
เอลผมนี่มันทหารเนอะถ้ามาหา ถ้าเป็นเพื่อนผมมาถ้ามาหา
ถ้าเมียไล่ก็ก็ไปนอนตัว
ผมนี่เมียหนีไม่ได้ ไปตัวเอามาเป็นตัวเป็นยาก
เสียงท่อคอยาวของพี่เขานี่แม่งโคตรลั่นเลยครับทุกคน ไปแล้ว ได้เวลาแยกย้ายกันแล้วทุกคน โชคดีนะครับพี่เดินทางปลอดภัยครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้าผมได้ออกคลิปอีกแล้วก็จะมา อัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาหน้าเดียวไม่ออกทำไม
ที่อยู่พี่เล็กเลยอ่ะ ผมเข้าเนี่ยแต่ผมเข้าเนี่ยลองเข้านะ
อ๋อเดี๋ยวอยู่นี่เนาะ
อ่า ขอทีไว้ด้วย <laughs> ตีห้าแล้วผมก็เลย ไปขึ้นหัวแล้วเนาะ
ครับผมเดี๋ยวก็ได้ใช่ไหม
โอเค
เพราะว่าที่ไหนครับ ที่ว่าที่ไหน
ไปทีไปด้วย
ครับผม
สีฟ้าเข้า
<laughs>
โอเค ครับผม
ไปแล้ว